อืม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ สะพานขาว อะไรวะ
ทาชมพู นี่
ทาชมพูเหรอ
อืมนั่นไงป้ายเขาบอก
ซึ่งก็เข้ามาทางอะไรนะ
อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาล
ขุนตาล เราก็ผ่าน
เราไม่เคยเข้ามาเลย
ไม่เคยเลยผ่านมาหลายต่อหลายครา
อืม
คราวนี้ก็หมดมุกเลยลองมาดู ก็โอเคนะมีที่ถ่ายรูป
อืม แต่แดดแดดก็ร้อนอยู่เนี่ย
แล้วทำไมวันนี้แดดร้อน
แต่เมฆสวยนี่
วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งจริงๆแล้วทางกรุงเทพก็จะเจอมรสุม แต่ทั้งแถวนี้ ในลำปางวังทิม
นี่อะไร ทำไมมันแหลมเนี่ย
เขาก็เป็นหัวจั่วมั้ง
เราเดินกันก็ดูด้วยว่ามีรถไฟมาไหม เพราะรถไฟเนี่ย อันนี้เป็น อะไรนะ ทางรถไฟที่จะไปเชียงใหม่แหละ
ใช่
รถไฟจะวิ่งผ่านตรงนี้
ใช่ เดี๋ยวเราจะไปอุโมงค์กลาง อันนี้อืมถ่ายไปก่อนเลยยืมไหมล่ะ เอาเร็วเร็วเร็ว ที่เลือกยากเนาะ
เออ <laughs>
แต่ข้างหน้าเนี่ยที่เห็นตรงนู้นน่ะ ที่เขาเปิดปลูกต้นไม้เป็นรังผึ้งอะไรเนี่ย เป็นอะไร คือ
เป็นส่วนของสนามกอล์ฟนะ
สนามกอล์ฟ ของใครไม่รู้
อืม นี่ก็ดีนะ เหมือนอยู่กลางเขาเลยแหละ อยู่ระหว่างทางที่เราจะไปอุทยานแห่งชาติ
ดอยขุน
ดอยขุนตาล อืม
ก็เดี๋ยวเราหลังจากนี้เราก็จะไปที่ ดอยขุนตาล นะ ไปสักครั้งหนึ่ง
อืม
นี่เป็นไงขอถ่ายหน่อยนะ
แต่ก็สวยดีนะ
เห็นปะ
ก็มีร้านอาหารด้วยตรงนี้ ริมน้ำ
กลัวตัวดำนะเพราะว่าเดี๋ยวดำ เพราะดำอยู่แล้ว ถ้าเป็นคนขาวก็ไม่กลัว
ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันที่
พี่เดินยัง
อุโมงค์ดอยขุนตาล
ให้พี่เดินด้วยดิเนี่ยเท่ๆหน่อย นะ
อืม
เนี่ยกี่เฟรมอ่ะร้อยยี่สิบป่ะ เดี๋ยวเท่ไหมล่ะ เท่ป่ะ
อืม